ตำนานนายฮ้อยผี ความเชื่อเรื่องการเดินทางหลังความตาย ตำนานนายฮ้อยผี สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของผู้คนในอดีต เกี่ยวกับความเสี่ยงภัยในการเดินทางค้าขายวัวควาย ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายจากโจรป่า โรคระบาด และสัตว์ร้าย จนเกิดเป็นเรื่องเล่าที่ใช้เป็นเครื่องเตือนใจ และข้อปฏิบัติในการเดินทาง ในอดีต การค้าวัวควายเป็นอาชีพที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและสัตว์เลี้ยงระหว่างชุมชน แต่เส้นทางการค้า หรือที่เรียกว่าทางฮ้อย นั้นมักจะผ่านป่าทึบ และที่รกร้างว่างเปล่า ความเชื่อเรื่องนายฮ้อยผี หรือคาราวานผี เกิดขึ้นเมื่อคณะเดินทางนายฮ้อยคณะหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง เช่น ถูกโจรปล้นและฆ่าตายหมดทั้งคณะ หรือตายด้วยโรคระบาดร้ายแรงในระหว่างทาง คณะเดินทางไร้วิญญาณ เล่ากันว่า คณะนายฮ้อยที่เสียชีวิตในป่าลึกนั้น ด้วยความผูกพันและภาระที่ยังไม่สำเร็จ พวกเขาจึงต้องเดินทางต่อไป แม้จะไม่มีชีวิตแล้วก็ตาม วัวควายและคนในคณะทั้งหมด จึงกลายเป็นวิญญาณ ที่ยังคงเดินทางตามเส้นทางค้าขายเดิม เสียงลึกลับยามค่ำคืน ผู้คนในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ทางฮ้อย หรือนายฮ้อยคณะอื่นที่เดินทางผ่านในเวลากลางคืน มักจะได้ยินเสียงที่น่าขนลุก เสียงเกือกม้าหรือเท้าของวัวควาย ตังนวนมหาศาลดังครึกโครม ทั้งที่มองไม่เห็นตัว เสียงกระดึงวัวควาย ภาษาอีสานเรียกว่าพักกะแต ดังแว่วๆมาแต่ไกล เสียงกระดิ่งของผู้นำคณะ หรือเสียงเรียกขานกันในกลุ่ม เงาและกลิ่นที่ไม่ธรรมดา บางตำนานเล่าว่า เห็นเงาของคาราวานขนาดใหญ่ ทอดยาวไปตามแสงจันทร์ หรือได้กลิ่นคาวเลือดจางๆ หรือกลิ่นสาบของวัวควายที่แรงผิดปกติ แล้วจู่ๆกลิ่นและเงาก็หายไปอย่างรวดเร็ว ตำนานนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความน่ากลัวเท่านั้น แต่ยังแฝงด้วยข้อห้ามและกุศโลบายสำหรับนายฮ้อยที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่น ห้ามส่งเสียงดังเอะอะในยามค่ำคืน โดยเฉพาะเมื่อพักแรมในจุดที่เป็นที่ล่ำลือ เพราะเป็นการรบกวนการเดินทางของฮ้อยผี ห้ามทิ้งสัมภาระ หรือสิ่งของไว้กลางทาง หากทำของหายให้กล่าวขออนุญาตจากเจ้าที่ หรือคาราวานผีเสียก่อน ห้ามตักตวงผลประโยชน์จากการเสียชีวิต เช่น ห้ามนำวัวควายที่หลงเหลือจากคณะที่ตายไป มาเป็นของตัวเอง เพราะเชื่อว่าจะนำพาความโชคร้ายมาสู่คณะ บางพื้นที่ในภาคอีสาน เช่น จังหวัดสกลนคร นครพนม และอุบลราชธานี ยังคงมีร่องรอยของทางฮ้อยผี เป็นเส้นทางโบราณที่ผู้คนเล่าต่อกันมาว่าไม่ควรใช้เดินทางในเวลากลางคืน และผู้เฒ่าผู้แก่จะเน้นย้ำเรื่องการเคารพสถานที่ และไม่เบียดเบียนเมื่อต้องเดินทางค้าขายวัวควาย ตำนานนี้ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบาก และความศรัทธาของคนในอดีต ที่ผูกพันอยู่กับการเดินทางค้าขายวัวควายกันอย่างมากนะครับ